ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะผมจะมาเล่นรถคันนี้นะผมนี่นะผมจะมีชื่อว่าFat Burning Artifact นั่นเองนะ จะว่ารถก็ว่าได้นะผมหรือเรียกว่าลู่วิ่งก็ว่าได้นะครับผมนะเป็นลู่วิ่งออกกำลังกายนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงรถของรถคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม เรามาดูสี nitro หน่อยอ๋อสี nitro ก็ออกเป็นสีทองนะครับผม แต่ว่าสี nitro ผมดูแล้วรู้สึกมันจืดชืดไปหน่อยนะโดยรวมกับสีรถแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะไม่รู้ อันนี้ตามความรู้สึกผมนะนั่นแหละนะครับผม แต่โดยรวมคือรถมันแปลกใหม่ดีนะครับผม อันนี้ก็มีทุกรูปแบบเลยนะผมรถ ก็มีโต๊ะนักเรียน มีอะไรอีกรถส่งชาอะไรโอ้โหคือ แม้กระทั่งเก้าอี้คือตอนนี้แบบ ต่อไปน่าจะเป็นบ้านฮะเป็นบ้านเอาบ้านมาทำเป็นรถ <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูค่ากราฟมันก่อนนะครับผม ค่ากราฟก็ถือว่า ไม่ได้ยังไปทางไหนซะมากนะผมก็ค่อนข้างสมดุลเลยแหละนะครับผม ส่วนเรามาดูคุณสมบัติพิเศษนะครับผม ลู่วิ่งออกตัวทุก 0.5 วินาทีนะครับผม ความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวก 0.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซ้อนทับได้ 99 ครั้งนะผมและเพิ่ม Entank อัตโนมัติบวก 0.1% ต่อวินาทีซ้อนทับได้ 50 ครั้ง โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ง่ายๆนะผมคือ skill เนี่ยมันจะ พอเราเข้าไปในเกมใช่ไหมคือมันจะเป็น stack นับไปเรื่อยๆ ก็คือ Entank มันจะเพิ่มอัตโนมัติเนี่ยก็คือ 50 ครั้ง คือสูงสุดนะคือถ้า stack มาถึง 50 แสดงว่า skill Entank อัตโนมัติเนี่ยก็คือมันเพิ่มได้เท่านั้นแล้วก็คือ 50 stack ส่วนที่เหลือก็คือ stack ความเร็วของความเร็วพื้นฐานของรถอ่ะมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง 99 stack คือพูดง่ายๆคือ2 skill นี้มันรวมอยู่ใน 99 stack อ่ะนะครับผมสำหรับ skill รถคันนี้ไม่งงนะ สำหรับการอัพนะก็อัพมาสายกลางเลยแรงที่สุดแล้วนะครับผม คือสาย Entank ไม่ต้องไปอัพนะครับผมนะนี่สายค่า charge time สูงนะไม่ต้องไปอัพเพราะว่า skill มันเก็บในตัวดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องอัพนะครับผมอัพสายกลางมาเลยเน้นแรงเลยนะครับผม หรือไม่ก็กด Racing ก็ได้นี่มันก็จะบอกแนะนำสายที่เราต้องการจะอัพนะครับผม ส่วนที่เราจะได้รถคันนี้ผมก็อยู่ตรงนี้เลย Workshop นะครับผมนะก็เป็นรถ สาย คูปองนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็ผมขาดอีกหลอดเดียวซึ่งผมก็ไม่น่าจะเอาถาวรหรอกครับผมเพราะว่าเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับผม อันนี้ผมกดไปตอนที่หลอดม่วงผมมีเยอะนะครับผมตอนนั้นนะเพราะผมกดเอา T-point นั่นแหละนะครับผม คือมันจะได้ T-point นะตรงนี้นะผมเนี่ยอย่างเช่นเรา ซื้อมาแล้วก็กดอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะได้ T-point นะครับผม นี่ก็จะได้ T-point เอ้า เต็ม10หลอดเฉย เอ้างงเลย อะไรเนี่ย ผมก็จะกดเล่นๆให้เพื่อนๆดูอ่ะ เอ้า งงเลยนะครับผม เอ้าเต็ม10หลอดเฉยเลยนะครับผมโอเคก็สรุปได้ถาวรนะโอ้สุ่มได้7วันอีกโอ้โห กะว่าจะแบบ เดี๋ยวนะ คือผมได้ถาวรใน9หลอด ดูดิเพื่อนๆมันไม่เต็ม10หลอดนะ คือผมสุ่มได้ถาวรเหรอเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เนี่ยผมสุ่มได้ถาวรอ่ะ ผมนึกว่าเต็ม10หลอดไม่ใช่คือผมสุ่มได้ถาวร ใช่ไหม หรือยังไงใช่ถาวรจริงๆด้วย เอ้า คือผมกะจะสุ่มให้เพื่อนๆดูเล่นๆแบบว่าสุ่มเพื่อหา T-point จากตรงนั้นน่ะ มาอัพรถอ่ะ ผมได้ถาวรเฉยเลยนะโดยที่ไม่ถึง10หลอดเลยนะ น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งครับผมที่ผมสุ่มแบบไม่ถึง10หลอดละแล้วได้ถาวรอ่ะ คือปกติผมสุ่มรถคันไหนเนี่ยก็ประมาณ10หลอดทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้บูดีมนี่ก็ดีนะแต่ว่าผมไม่ค่อยน่าสนใจคือรีวิวไปแล้วแหละนะผมนานแล้วด้วยนะครับคันนี้ คือคันนี้โอ้เมื่อกี้ผมกะว่าจะสุ่มแบบให้เพื่อนๆดูว่ามันได้ T-point เยอะมากนะ แต่แบบ ออก ถาวร10วันกับ7วันด้วย แปลกๆนะเนี่ย แต่โอเคได้ถาวรมากก็ดีนะครับผมก็รถผมก็จะได้เยอะหน่อยนะครับผมวันนี้ก็มีเยอะแต่ไม่ได้ใช้ <laughs> ดูดิ มีรถเยอะแต่ไม่ได้ใช้นะผมใช้ไม่กี่คันนะครับผม อ่ะโอเค มาก่อนที่เราจะไปดูรถคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูกิจกรรมอันนึงนะผมนี่เป็นกิจกรรมตรงนี้ log in to get นะผม a luxury car นะครับผม ง่ายๆนะครับผม เพื่อนๆจำกิจกรรม คลิป ที่แล้ว ไม่ใช่คลิปที่ผมรีวิวรถAston Martin ได้ใช่ไหมที่กล่องมัน เปิดนะที่ผมใช้แต้ม150แต้มแลกเพื่อสุ่มรถคาเดแต่ว่ามันกลับมาอีกแล้วครับผมเนี่ย เป็นกล่องนี้นะผม คือเพื่อนๆจะเอา skin ก็ได้นะครับผม skin ก็ได้ skin ก็จะเป็น skin รถบูกติ กับ skin รถ มาสราตินะครับผม2คันนี้ หรือไม่เพื่อนๆก็เอาหีบนี้ซึ่งหีบนี้ก็จะมีรถ Lamborghini รถ Koenigsegg รถ McLaren 3คันนี้หรือไม่ก็การ์ด S 10,000 ซึ่งผมแลกไปแล้วนะครับผมได้การ์ด S 10,000 ก็คือมันเป็นการสุ่ม นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ skin ก็เอา skin นะผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้รถไปลุ้นก็ เปิดเอากล่องนะผมก็คือเพื่อนๆรับมาเปิดปุ๊บเข้าใจเพื่อนๆเลือก3ชิ้นนี้นะครับผม นี่เพื่อนๆจะเอากล่องหรือเอา skin รถ ของบูกติหรือเอารถของมาเซราติก็ได้นะครับผม แต่ว่าสำหรับผมนะผมแนะนำเลย ไปเอากล่องนะผมไปลุ้นเลยง่ายกว่านะครับผม เพราะว่า skin 2 skin นี้ผมว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่น่าจะมีนะเพราะว่าเป็น skin แจกฟรีทั้ง2 skin เลยนะครับผม นะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะดีสักขนาดไหนนะครับผมนะ ไปชมกันเลยครับ นะมาครับผมในด่าน Wither Ancient นะคือเสียงพูดผมอาจจะแปลกๆนะ ก็มันเป็นที่ไมค์นะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไมค์มันเป็นอะไรนะครับผม คือไมค์มันน่าจะขัดข้องอะไรสักอย่างเลยแหละมันอาจจะช็อตหน่อยนะก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผม คือผมหาพยายามทางแก้อยู่นะครับผม คือผมจะพยายามไม่ค่อยพูดแล้วกันเพราะว่าพูดบางทีก็เพื่อนๆไม่ได้ยินนะครับผมคือแบบ เสียงไมค์มันออกไม่ชัดอะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับผมก็พยายามแก้อยู่ อ่ะโอเคนะผมก็จะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคือเสียงไมค์ผมตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็นที่ตัวไมค์ผมนี่แหละนะผมแต่ว่ามันน่าจะช็อตหรือสักอย่างหนึ่งนะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผม คือผมพยายามหาทางแก้อยู่นะครับผม มาครับผม Wither Ancient นะด่านเดิมอีกแล้วนะครับผม ก็สำหรับคันนี้นะก็เล่นในด่านเมื่อกี้นี่แหละนะผมก็ถือว่า ค่อนข้างเล่นดีนะเพื่อนๆคือช่วงต้นเกมก็อาจจะเก็บในตัวยากนิดนึงนะแต่ว่าผ่านไป20วินี่ก็รู้สึกว่าเก็บในตัวง่ายแล้วนะผมเพราะด้วย skill ด้วยนั่นแหละนะครับผม คือผมจะพยายามพูดดังๆหน่อยก็แล้วกันนะผมคือแบบ เสียงไมค์มันช็อตหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมคือผมพยายามแก้อยู่ ถามว่ามันเล่นดีไหมคันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเล่นดีอยู่แต่ว่า คือตัวคนมาบังหน้ารถนี่แหละนะ อุ้ยโอ้โห quick turn ผิด คือมันต้อง quick turn ข้างบนนะครับผมแต่ว่าคือมันกดไม่ทันนะครับผม อีกแล้ว กด quick turn ข้างบนไม่ทันอีกแล้วนะครับผม คือเวลาเรากด quick turn ข้างบนไม่ทันอ่ะมันจะทำให้รถเราไหลนะผมเวลาเราลงมานะ มาครับผม ก็เวลาเล่นก็อย่างที่ว่าแหละผมเวลาเสียงพูดผมมันอาจจะไม่ชัดนี่ขัดใจก็ขออภัยจริงๆนะผม คือไมค์ผมมันช็อตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะผมนะผมพยายามแก้อยู่นะผม คือจะพยายามแก้ดีที่สุดนะผมถ้าไม่ดีก็น่าจะเปลี่ยนไมค์ใหม่เลยแหละนะครับผม มาโอเคสำหรับคันนี้ก็น่าเล่นอยู่นะครับผมแต่ว่า ถ้าไม่มีคนมาบังเวลาเข้า ทางลัดอะไรเงี้ยคือโอเคเลย คือตัวคนอะบังหน้ารถเลยนะครับผมเห็นได้ชัดเลย โอเค17นะครับผม อ่ะประมาณนี้ก็แล้วนะผมสำหรับคลิปนี้นะ อ่ะเป็นไงบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะFat Burning Artifact ใช่ไหมนั่นแหละนะครับผม หรือรถลู่วิ่งนั่นเองสำหรับผมก็ถือว่า ค่อนข้างเล่นดีนะเพื่อนๆคันนี้ผมให้สัก8เต็ม10ก็แล้วกันนะครับผมคือโดยรวมโอเคเลยแหละนะครับผมคันนี้นะ คือในช่วงต้นเกมก็เพื่อนๆอาจจะหงุดหงิดหน่อยนะในเรื่องการเก็บในแท้งอะไรเงี้ยพยายามใช้ให้เบรกเอานะผมในช่วงต้นเกมนะ นั่นแหละนะครับหรือ sideway ก็เวลา sideway เรากดเบรก2ครั้งนะเพื่อให้เราเดินแท้งมันขึ้นเร็วขึ้นนะครับผมนั่นแหละนะครับผม หรือไม่ก็เวลาเก็บในตรงเนี้ยก็กด Heavy Brake นะครับผมตอน จะเลี้ยวเข้าโค้งนะครับผมก็ จะได้ในโตที่เร็วขึ้นนะผมคือแท้งมันจะขึ้นเร็วขึ้นนั่นแหละนะผม มันจะเป็นในช่วงต้นเกมประมาณ20วิแรกนะครับผมหลังจากที่เลย20วิแรกไปแล้วก็เก็บไปได้ง่ายแล้วนะครับผม ก็โดยรวมคันนี้ถือว่าแรงไหมก็ นี่ขนาดผมยังอัพไม่เต็มนะก็รู้สึกว่าคันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับผมคือ ความเร็วมันอาจจะดีอยู่แต่ว่า ก็มีข้อเสียอยู่นะผมในเรื่องการเข้าโค้งเลยแหละ คือตัวคนอ่ะมันบังเลยนะครับผมคือตัวคนที่ เล่นลู่วิ่งอ่ะบังเลยนะครับผมคือ บังมุมโค้งเลยอ่ะนะครับผม คืออย่างเช่นเราจะแซงเขาเนี่ยคือแซงไม่ได้เลยนะครับผม คือจังหวะจะ sideway ออกโค้งอ่ะคือมันไม่เห็นเลยนะครับผมคือตัวคนยืนบังเลยอ่ะนะครับผมนี่คือข้อเสียของมันนะครับผม ก็จะทำให้เราเล่นยากนิดนึงนะครับผมแต่โดยรวมคือดีเลยคันนี้นะผม ก็ลองตัดสินใจกันดูนะเพื่อนๆว่าจะเอาไหมนะครับผมสำหรับคันนี้นะ อ่ะก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม